สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่อู่ช่างพุทธพัทลุงนะฮะ วันนี้มาจัดนำเสนอปีลึกกับไฟวิบวับนะฮะ นี่ครับเนี่ย GSA 1150 ครับ150 GSA นะครับวันนี้ใส่ไฟวิบวับ ในช่างพุทธลองโชว์สเต็ปไฟวิบวับให้ ดูหน่อยสิครับ รถปีเก่าก็ติดได้ เห็นไหม นี่ไฟกระพริบนะฮะโหมดกระพริบโหมดเปิดตลอด มีโหมดอะไรอีกครับ บอกมาได้เลย
ฟังก์ชันนะฮะ
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันแบ่ง ไฟนะฮะ แล้วก็ดับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะฮะ ในการใช้งาน
เห็นไหมฮะ
แล้วก็มีแต่เป็นโหมดกระพริบ ขอทางนะฮะก็สามารถปิดได้
นี่ไฟกระพริบครับ นะฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับนะ เพราะว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะพูดลองปิดให้ดูหน่อยซิว่าปิดยังไงนี่ปิดได้เลย เห็นไหมครับ
แล้วก็เปิดได้ครับ
เปิดได้เป็นไฟกระพริบมานะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะฮะ ที่เมืองพัทลุงนะครับ เราจัดการติดตั้งได้ รถปีเก่าก็ติดได้ รถปีใหม่ก็ติดได้นะครับ ไม่ต้องกลัวแจ้งเรามาครับผม เมืองพัทลุงยินดีบริการ ขอบคุณครับ